สำหรับในวันนี้เนี่ยมีการประชุมกนง.นัดปกติ
ค่ะ อืม
ที่แยกออกต่างหากจากเมื่อวันศุกร์นะครับ
ใช่ค่ะ
มีการคาดการณ์กันครับว่าอาจจะได้เห็นการลดดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เพื่อช่วยพยุงเศรษฐกิจครับ โดยทาง Economic Intelligence Center หรือว่า EIC ของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ คาดการณ์กันว่าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงิน หรือว่ากนง.จะมีมติปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ หรือว่าอย่างช้าเนี่ยก็คือภายในไตรมาส สอง ของปีนี้ และอาจจะมีมาตรการด้านอื่นๆออกมาเพิ่มเติมอีกในระยะข้างหน้านะครับเนื่องจากเศรษฐกิจไทยนั้นมีแนวโน้มหดตัวลงมากกว่าที่คาดไว้เดิม และความเสี่ยงด้านต่ำของทั้งเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยนั้นเพิ่มมากขึ้นครับ โดยเฉพาะเรื่องของภาวะการระบาดของโควิด สิบเก้า ในไทยที่ล่าสุดนั้นเริ่มจะรุนแรงขึ้นทำให้ EIC มองว่าเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อาจจะหดตัวมากกว่าประมาณการกรณีเลวร้ายที่ ลบสองเปอร์เซ็นต์ เทียบปีต่อปีครับ ซึ่งเป็นการหดตัวที่มากกว่าคาดเดิมเอาไว้มากนะครับส่วนการส่งออกในเดือนกุมภาพันธ์ครับพบว่าไม่มีสัญญาณฟื้นตัว ซึ่งหากหักเรื่องของอาวุธและทองคำจะขยายตัวเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เทียบปีต่อปี โดยในภาพรวมครับมูลค่าการส่งออกเดือนกุมภาพันธ์จะหดตัวที่ ลบ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ และในระยะต่อไปนะครับคาดว่าการส่งออกไทยมีแนวโน้มหดตัวจากผลกระทบโควิด สิบเก้า ที่รุนแรงขึ้นและราคาน้ำมันดิบที่ปรับตัวลงอย่างมากครับซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อราคาสินค้าส่งออกที่สัมพันธ์กับราคาน้ำมันทำให้ EIC คาดว่ามีแนวโน้มสูงครับที่การส่งออกทั้งปีจะปรับลดลงมากกว่าที่คาดเอาไว้ที่ ลบ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ